ก็ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หมู่บ้านบาหลา นะคะ บาหลาตำบลท่าก้อนะคะ ตอนนี้ก็ คุณครูมิ้นนะคะ คุณครูมิ้น ครูมิ้นกำลังจะ ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน เดี๋ยวเราจะลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนกันอันนี้คือของ ค่ะ ตอนนี้กำลังมาถึงหมู่บ้านแม่แม่ต่ำน้อยมาบ้าน
这次我真的睡着了。
จารุณีอันนี้คือทางขึ้น อันนี้รอบๆ ตรงนี้ทางขึ้นนะคะ ตรงทางขึ้น อันนี้แอบขึ้นทางหลังบ้าน บ้านนักเรียนแม่แม่ต่ำน้อย บุกมาแอบถ่ายอะโวคาโด อะโวคาโดเต็มต้นเลยค่ะ อะโวคาโดบ้านจารุณีค่ะ คณะที่สองกำลังจะตามขึ้นมานะคะ วันนี้เยี่ยมบ้านนักเรียนนำโดยท่านผู้อำนวยการณัฐภาสุภาอินนะคะผอ.โรงเรียนมาเอง นี่ครูเอกำลังจะขึ้นมาค่ะกำลังชื่นชมบรรยากาศค่ะ ครูอัน เฮ้ย
คณะที่สามกำลังมานะคะ อันนี้ผอนะคะผอเป็นผู้นำคณะครูมาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ วันนี้ข้างหน้าสุดนี้คุณครูพี่เนมค่ะ คุณครูพี่เนมค่ะ นะคะครูแหม่มนะคะครูแหม่ม ครูเจ้าถิ่นเก่าค่ะ เจ้าถิ่นเก่า คุณครูแววค่ะ คุณครูคนสวยค่ะ <laughs> แล้วก็ผอค่ะ ตามด้วยผู้ชายที่หล่อที่สุดในโรงเรียนค่ะ คุณหนุ่มค่ะ
จารุณีจารุณีกำลังให้อาหารไก่ค่ะ ไม่เคยมีไม่เคยเห็นจารุณีโมเมนต์นี้นะคะ เสียบ แห้งหรือยังจารุณีแห้งหรือยังคะ อันนี้เสื้อผ้าใครคะ
这次我真的睡着了。
ตอนนี้แม่ไปไหนนะ ให้อาหารไก่เสร็จแล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้าค่ะ